GSHOCK เรือนนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนอะไหล่สายนะครับ เนื่องจากอะไหล่สายเก่าเดิมเนี่ยขาดแล้ว รหัสรุ่นนี้คือ GA หนึ่ง ศูนย์ C หนึ่ง A สี่ นะครับ สายเดิมจะขาดตรงตะขอแล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้สายแท้ชัวร์ๆนะครับ จึงส่งมาเปลี่ยนที่เรานะครับ สายแท้เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีบอกรหัสรุ่นนะครับ พร้อมเลยนะครับ รวมถึงด้านหน้านะครับ ต้องมีตะขอนะครับ และ packaging ของสายนะครับ จะมาแบบนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้สายแท้นะครับ ตรงรุ่นเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ถอดอะไหล่สายตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่ง ก่อนเราจะใส่อะไหล่สายชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราต้องทำความสะอาดตัวร่องล็อกสายของลูกค้าก่อนนะครับ รวมถึงสปริงบาร์ให้สะอาดเหมือนใหม่นะครับ น้ำยาขจัดคราบของเราก็จะเคลียร์สิ่งสกปรกออกทั้งหมดนะครับ ฝาหลังก็จะดูสะอาดเหมือนใหม่ ร่องล็อกสายก็ดูสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่สายชุดใหม่เข้าไปครับ เรือนนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนแค่อะไหล่สายนะครับ ตัวกรอบกับสายก็จะสีต่างกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสายเป็นตัวใหม่กรอบเป็นตัวเก่านะครับ อะไหล่ที่ด้านเนี่ยนานไปจะเงานะครับ ส่วนอะไหล่ที่เงานานไปจะด้าน ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเปลี่ยนอะไหล่แท้ชัวร์ๆนะครับ ทัก inbox มาได้เลยครับ